พริกดอกดกเชียว โอ้ย ดีใจ ดีใจ พริกออกดอกออกผลแล้ว เต็มต้นเลย ออกดอกดกมากเลย พริกเครือโบราณนะคะ อันนี้ชื่อว่าพริกเครือโบราณ สามารถมีอายุยืนได้ 2 ถึง 3 ปีนะคะ ปลูกหนึ่งต้นเนี่ย เขาจะมีอายุได้ 2 ถึง 3 ปี ก็คือ 2 ถึง 3 ปีเนี่ย ถ้าดูแลดีๆ เนี่ย เราก็เก็บกินได้นะคะ เก็บกินได้ตลอดชีพเลยนะคะ พริกเครือโบราณนะคะ ดอกดกมากเลย ปลูกครั้งเดียวนะคะ เก็บกินได้ทั้งปีนะคะ ดูแลรักษาดีๆ โอ้ แตงไทยแป้งร่ำนี่หว่า อุ้ย น่าจะสุกแล้วเนี่ย มีมดเจาะหรือยังเนี่ย เก็บแตงไทยแป้งร่ำนะคะ เก็บเป็นไหนเนาะบัดนี้ เราต้องไปเอากรรไกรมาตัด แตงไทยให้แป้งร่ำ สองลูกนั้นยังไม่แก่ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ยังไม่แก่ มะละกอ อันนี้ก็กำลังมีดอก ปลูกอยู่ในมะละกอ ปลูกกับมะละกอ มะละกอมีดอก แต่ยังไม่เห็นลูกมะละกอ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง โอ้ อันนี้ก็กำลังออกดอกเหมือนกันนะคะเนี่ย ต้นนี้สวยมากเลย ใบนี่เขียวสวยมันวับเลยนะคะ ต้นนี้สมบูรณ์มาก สมบูรณ์ สมบูรณ์ต้นนี้นะ ต้นสวยมาก แล้วก็ต้นสูงด้วย เขาจะสูงขึ้นประมาณสุดถึงไม้นี่เลยนะคะ ความสูงของต้นพริกนะ คือสูงท่วมหัวคนเลยนะ ความสูงของเขาอะต้นใหญ่มาก แล้วก็ทนเก็บกินได้ทั้งปี อ้ายใครเล่นดอกไม้แม่เนี่ย ชวนชมแม่จะหักลงมา กำลังออกดอกเนี่ย นี่ออกดอกเต็มต้นเลยเนี่ย กำลังออกดอกงามๆ ลงมาชวนชมแม่จะหักลงมาเร็ว ลูกๆ อ้าวลืมตะกร้า พวงคามข้างบนก็กำลังบานกำลังออก ค่ำมายุงก็เยอะเลย นี่ก็ว่าน พญานาค กำลังเลื้อยเลยเนี่ย กำลังเลื้อยกำลังหย่อนลงมา กำลังงามกำลังเลื้อยลงมางามๆนะคะ ว่านพญานาค กำลังสวยกำลังงาม โอ้อันนี้ก็ออกช่อดอกอีกแล้วเนี่ย คือช่อเก่ายังอยู่ แต่ช่อใหม่นี่ออกมาเพิ่มแล้ว กล้วยไม้เขาจะเป็นแบบนี้เขาจะน่ารักนะคะกล้วยไม้นี่เขาจะน่ารักมากเลยเพราะว่า ดอกเก่าดอกเดิมของเขาเนี่ยแบบคือทนมากอยู่ได้ 2-3 เดือนเลยนะคะ พอเขาออกดอกออกช่อนี้เขาจะทน อยู่ยงคงกระพันได้ตลอด 2-3 เดือน กว่าเขาจะร่วงโรยก็จะมีช่อดอกใหม่เนี่ยออกมาแทนนะคะ จะมีช่อดอกใหม่ ออกมาแทนช่อเก่า เขาก็จะสวยตลอดแบบต่อเนื่องเลยสวยไม่สางนะคะ สวยไม่สางนี่ก็ออกมาอีกแล้วเนี่ย นี่ สองช่อเลยนะคะ ช่อเก่าไปช่อใหม่ก็มา นี่ก็กำลังงามนะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ ที่แอดชัยแขวนไว้กำลังงามเลย กำลังงามกำลังอวบ ถ้าเขาใบใหญ่ขึ้นอวบๆนะเขาจะออกมาแบบคือสวยงามมากเลยใบเขาจะ เป็นบานๆแล้วก็กบ งอ งอแบบเนี้ย เขาจะสวยถ้าใบเขาโตขึ้นแบบ กอเขาจะใหญ่ขึ้นอ่ะ ถ้ากอใหญ่ขึ้นเขาจะงามมากสวยงามมาก นี่ก็ออกใหม่ นี่นะคะ ให้ FC ดูอันนี้คือว่านกวักมหาลาภนะคะ ว่านกวักมหาลาภที่น้ำมนต์บอกว่าเขาออกช่อดอก5ช่อนะคะ1 2 3 4 5เขาออกช่อดอก5ช่อ เวลาดอกบานเขาจะสวยมากนะคะเขาจะบานเนี่ยแบบนี้เลยอะ ดอกบานเขาจะสวยเป็นสีขาว นะคะ ออกช่อดอก5ช่อนะคะว่านกวักมหาลาภนะคะ ถ้าเขาออกดอกก็จะมีโชคมีลาภ ใบก็งามวันงามคืนนะคะใบดกมากเลยอะ เหนือดวงนะคะเหนือดวง เขาจะออกยอดใหม่ใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนี่งามมากเลย นี่อันนี้ก็เหนือดวงนะคะ ออกกอใหญ่เลยอ่ะ อันนี้น้ำมนต์แยกออกไปใส่กระถางหลายกอแล้วนะคะเขาก็ มีหน่อขึ้นมาใหม่อีกหลายกอเลย ก็ต้องหากระถางมาแยกให้เขาอีกนะคะแยก กระถางไว้เยอะๆไม่งั้นเขาจะแออัดกันมากเลยเพราะว่าใบเขาใหญ่ ใบเขาใหญ่ต้องแยกกระถาง ส่วนอันนี้ก็ฮกหลงฮกหลงนี่ก็กระถางเขาใหญ่อยู่แล้วนะคะ ปล่อยให้เขากอใหญ่ ปล่อยให้เขาแตกกอใหญ่ๆเลยเพราะว่ากระถางใหญ่อยู่แล้วนะคะ กระถางโอเค นะคะ รองรับได้อยู่แล้ว อันนี้มัดใหม่เมื่อคืนนะคะ น้ำมนต์มัดขึ้นใหม่เพราะว่าก้านเขายาว ก้าน ลำต้นเขายาวมากเขาสูงมากสูงเป็นเมตรเลย น้ำมนต์ก็เลยหาไม้มามัดขึ้นใหม่ให้เขาได้ชูขึ้น นะคะไม่งั้นเขาจะหย่อนลง มัดให้เขาชูขึ้นสูงๆแล้วเขาก็จะสวยงามอันนี้นานแล้วนะช่อนี้น่าจะเข้าเดือนที่3แล้วนะคะ เข้าเดือนที่3แล้ว ส่วนอันนี้ก็ช่อใหม่นะคะช่อใหม่ที่เพิ่งออกดอกใหม่ นี่งามมาก นี่ก็มีช่อน้องใหม่กำลังออกนะคะกำลังตูมนะคะมีช่อน้องใหม่กำลังออกมา สวยงามนะคะ สวยแบบอยู่ยงคงกระพันจริงๆนะคะกล้วยไม้นะคะ ช่อข้างล่างนี่ก็สวยนะคะสวยมาก กำลังบาน ส่วนอันนี้ก็เป็นสีขาว อันนี้ดอกสีขาวนะคะ กล้วยไม้สีขาว นี้แข่งกันออกดอกใหญ่เลย นี่นะคะ แข่งกันออกดอกใหญ่เลย สีขาว นี่ออกช่อดอกกันเยอะแยะเลย เพราะว่าน้องมนต์รดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ รดน้ำชุ่มๆ พอเขาได้น้ำชุ่มแล้วก็แถมอากาศเย็นๆ แล้วก็เขาออกช่อดอกดีมากเลย อันนี้ก็กำลังออกใหม่นะเนี่ย กำลังออกใหม่ ออกช่อดอกดีมาก รักเล่ก็ออกดอกเยอะจน เนี่ยคือเยอะมาก รักแร้นี่ดอกดกมากเลย เขาบอกว่าให้ตัดทิ้ง ให้ตัดดอกเล็กๆทิ้งให้เหลือแค่ดอกสองดอก น้องมนต์เสียดาย น้องมนต์ก็เลยไม่ตัดเอาไว้นะคะ ดอกไม่ใหญ่ก็ช่างนะคะ เอาไว้ เสียดายนะคะ เสียดายดอกเขาไม่อยากตัดทิ้งนะคะ อีเหนาก็งามมาก เมื่อก่อนนี่ไม่งาม เพราะว่าเขาอยู่ในร่มแล้วสีเขาไม่ขาว สีเขาจะติดเขียว พอออกมาได้แสงแดดหน่อย ใบเขาก็เลยเริ่มงามนะคะ เริ่มติดสีขาวสวย อันนี้ก็ที่ทำใหม่ ที่แยกไว้ แยกกระถางไว้ แยกกระถางไว้เยอะแยะเลย เอาไว้ปลูกประดับสวนนะคะ ปลูกประดับบ้านประดับสวนสวยๆ ดูกัน ถอนทิ้งไม่หมดเริ่มขึ้นอีกแล้วเนี่ย ดาวกระจายนะคะ ดาวกระจายออกทั่วบ้านเลย เสียงใครวะ อันนี้ดอกลิ้นมังกร ดอกลิ้นมังกรก็สวยเหมือนกันนะ เวลาเขาบานดูสิ เวลาเขาบานนี่สวยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ดอกลิ้นมังกร เวลาเขาบานก็สวยเหมือนกันนะ ดูดิ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ สวยเหมือนกันนะ ดอกลิ้นมังกรนะคะ สวยงามมาก แล้วน่าจะออกดอกทุกกอด้วยนะ ออกทุกกอเลยนะคะ สวยงามสวยงาม ตะเอะ ตะเอะ <laughs> ชอบมากเลย รถพ่อลายหมดแล้ว อีพ่อให้กินแล้ว บ่ต้องขอ อีพ่อให้กินแล้ว อีพ่อให้กินแล้ว บ่ต้องขอ เออ เออ พรุ่งนี้พ่อไปซื้อรำให้ รำหมด รำหมดแล้ว เออ ไม่ต้องขอ ไม่ต้องขอ กล้วยยังไม่สุก เรามีแตงไทยอยู่นี่หว่า
โอ้โห แล้วก็บักพร้าวเอ้ย
เอามาอีก เต้นอีก ตีน โอ้ย
แป๊บนึง เดี๋ยวเห็นสิ ของกัน
สวัสดีค่ะ อสมน
ขอบคุณ ขอบคุณแม่ดา
อ๋อ ไปรอบนึงแล้ว
ขอบคุณสุเนศ พันตะโค และมิสเตอร์วองตักชีโจจากฮ่องกงนะครับผม แล้วก็ร่วมบุญ 200 บาทนะครับ
จ้า
คุณธีรศักดิ์
คุณชื่อหว่องเหรอ ชื่อหว่องใช่ไหม
ดวงสวัสดิ์
ลุงเสือ กล้องลุงเสือหมุนติ้วๆ เลย
แม่ทำหมุน
แม่ทำหมุนอยู่ไหน
แม่ทำหมุน
เครื่องนี้เหรอ เครื่องนี้เหรอ
กล้องนี่มา
มันหมดแล้ว
เนี่ยคือยัง
มันหมด
อ๋อ แบตหมด
ฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ว้าว มันยาว
เสียบแบตอีกสิ เร็ว
ไหนเสียบไหน ไม่ได้เสียบ
รัชนี
ของใครก็ได้เอามาเสียบ
มีรายชื่อให้เขียนไหม
เอาเร็วเร็ว หมิวยิ้มหมิว
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เร็วเร็วเร็ว
นั่งเก้าอี้ก็ได้นี่
คนกำลังเข้ามาเป็น 500-600 คน จะให้แบตหมด
เขียนข้าวเหนียวนึง
ว่า
หนึ่ง สอง
บนลงปู่ด้วย
ทำไมดี
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดี
ลุงไป ลุงไปลิน จะกระทีม
เดินไปภาพเลย
ลุงเอ้ยลุงไปลิน
ของร้านไม่เจอภาพนี้ค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
ยังไงเนี่ย
ลุง
เสียบไปยังเสียบไปหรือยัง
ลุงไพรินดวงสวัสดิ์ดวงสวัสดิ์
ของใครก็ได้มาเสียบ
เขาก็เสียบอยู่เนาะ
หนาวหนาวหนาวไปหาภาพก่อนหาภาพก่อน
สวัสดีค่ะหนึ่งท่านมาแล้ว
น่ะเห็นไหมไม่ดามาได้หนึ่งท่านแล้วนะไม่ทันไม่ดาอะไรเนี่ยอุ้ย
ป้าไปมื้ออื่นเหรอจ้ะ
จ้ามื้ออื่น7 โมงเช้ายาวเลยก่อนพระไปฉันเพลไปนะ
จ้ะ
ตอนนี้ไม่มีให้เขียนเลยนะคะ
ยาวไปยาวไป
รอสักครู่รอสักครู่
นายสุนทรนายสุนทร
มาแล้วมาเด้อเล่นเข้ามาเด้อป้าเด้อผ่าสิเมิดก่อนเด้อพี่น้อง
ผ้าจะหมดแล้วผ้าเหลือนิดเดียว
ผ้าจะหมดแล้วเหลือนิดเดียวนะคะรีบ
เดี๋ยวให้เขียนให้นะคะ
สุนทร
คนบอก
ชม
มันต้องมีอีกเครื่องเพราะว่ามันอ่านไม่ได้
สาว
ส่งชื่อ
ชมอิน คนชม
เขียน ผ้าห่มพระธาตุ
นาย
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าอีกนะพรุ่งนี้
มันตื่นใจเศร้า
สีขาว
ตีสี่ตีสี่ตีสี่ ตีสี่ออกกำลังกายครึ่งชั่วโมง ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แต่งตัว
แม่เหรอ
ย่างค่ะจ้ะป้ากำลังไปตลาดก็เลยแวะมาก่อน
มาแล้วทั้ง19ท่านนะคะ
นายทินภัทร
รีบๆนะคะทวีศักดิ์นะคะ
ส่งเข้ามาได้
คนชม เขียนให้แล้วนะคะ คนชมนะ
แล้ว
โอเคค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม
บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านฟ้า
แล้วลูกเสือได้
แดงโพนทองค่ะแดงโพนทอง
อนุโมทนาสาธุกับ FC นะที่ร่วมบุญมาแล้วก็ส่งชื่อมาให้เราได้เป็นสะพานบุญเขียนชื่อผ้าห่ม
แดงโพนทองอ้าว
โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าวันนี้
มีคนดูมาไหนมาเขียนผู้เดียว
ยอด
ถ้า
ต้นกันได้เท่าไหร่และยอดรวม3 วัน
ถ้าปล่อยมันก็แบบ
เขียนเข้าไป
คนดูลูกเสือหายหมดเลย
ชื่อคนไหนได้เขียน
แบตมันหมด
เขียนแล้วจ้ะเขียนแล้วจ้ะ
แบตหมดเสียบแบตอยู่ อันนี้ก็จะหมดเหมือนกัน
ไหนล่ะเครื่อง
อันนี้ของใครไม่รู้
มีไหมมีไหม
เขียนแล้วจ้ะเขียนแล้วจ้ะ
คุณภาษาอังกฤษ
ของเรา ขอขึ้นแล้วนะ
ยังเหมือนเดิมปีก็ยังคุณภาษาอังกฤษ
อะไรนะคุณภาษาอังกฤษอ๋อเขียนได้ใช่ไหม
เขียนได้
ไม่ได้ค่ะแต่อ่านได้อยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าว่าไงคะออนอุสาแสงมณีบอก โอเคค่ะ เดี๋ยวเขียนให้จ้า นายโชติบอก
อ่านได้นะคะ
เดี๋ยวของลุงเปิดไลน์
เดี๋ยวก็ต้องไลน์
ไปที่ไลน์นั่นแหละ
เราเรียน
นายโชติศักดิ์บอกโอเคค่ะ
มาแล้ว
พี่น้องเอ
โชติศักดิ์
้ย
ไปเอง
เออเขียนตัวเยอะๆเลยสมุน
กดไลค์กดไลค์กดไลค์กดไล
คุณทะโร
ค์ โอเคทุกคนเดี๋ยวว่า
นึกถึงใครก็เขียนได้เลย
เขียนให้แล้วจ้า
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านดำดีกว่า
เขียนให้แล้วจ้า
แล้วก็สลับไปแบบนี้แหละเราค่อยๆ
จำเนียนเอกคูณหาร
ดำ
มาบอกหลานสาวเลย
จำเนียนเอกคูณหารมา
อะไรนะดูดิ
ต้องลงเวลาจริงๆนะถึงจะได้
ยอดเงินเมื่อกี้เขาติดต้นกันหรือเปล่า
บอกชื่อเลย ติดเท่าไหร่
นั่น
400
เท่าไหร่
เดี๋ยว
400
คุณอะไรคุณอะไร
เอก
ไทยรัฐ
เอามาเอามา
เอา อ่านไอ้ฟังฟังแล้วก็เขียน
โอ้
อะไรลุงเสือ
ผู้ใดนี่
เอาพูดก่อนไปทำงานก่อน
ผ้ากำลังจะหมดแล้วทุกคน
ว่ามาสิ
เอกคูณหารจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า
โอเคทุกคนเดี๋ยวบ้านฟ้าบ้านดาวให้ไปกันประมาณนี้ก่อนนะคะน่าจะ
สุ
มีไหมคะมีไหมมีไหมมามามา
3-4 แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านดำ
คุณป้าอุดม
ทองด
ติดีต้นการ
บ้านเรียน
คุณทองดีมี
400
บ้านฟ้าบ้านดำบ้านฟ้าบ้าน
คนเขียนให้หรือยังหนูเขียนให้แล้วกันนะ
เออเขียนเขียนเขียน
อืม
เดี๋ยวรบกวนแอดมินแอนหน่อยคุณป้าอุดมติดต้นกัน 400
ตอนนี้นาทีทองนะ
มีไหมมีไหม เขียนหมดคืนนี้เลยนะคะ วิมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยจ้า มาแล้วมายังมายังมายังมาแล้ว
แอดมินแอนติดให้แล้วนะครับคุณป้าอุดม
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าไปบ้านดำนะไม่ให้พูดคำว่าบาทนะ
อ๋อคุณ
ใช่ไหม
ประเมียน
เราไม่พูดคำว่าบาท
ศรีวิจิตรทำบุญมา
ผ่านนาน
โอ้
200 มา
ดูต้นกันของเรานะ FC
มรกตมันเยอะมากเลย
เห็นว่าทำม่อมแม่แม่นะคะ FC เอ้ย
คุณกุศลส่งหลอดไฟอีกส่งดาวอีก10 ดวงใช่ไหม
เลยครึ่งแล้วนะตอนนี้
พูดติดหน่อยเดี๋ยวพี่ถ่าย
แล้วก็ไปต่อ
อ่ะ
จากร้อยเอ็ดจ้าคุณอภรจ้าสวัสดีค่ะ
ไม่จะได้เขียนเขียนเขียนเต็ม
อนุโมทนาสาธุครับ
โอเคไหม
โอเคสวยมากยิ้มหน่อยค่ะ
เออจะได้เต็มเต็มนะจ๊ะมน
นี่กำลังเขียนชื่อลง
เขียนแล้ว
ผ้าของพระธาตุ
เสียงเสียงเสียงอย่า
ชื่อ
ติดแล้วจ้าติดแล้ว
ไปไหน
พระธาตุของพระ
จ้า
ช่วยเขียนแล้ว
ธาตุลงกัน
เหมา
จ้า
เหมา
ได้ยินไหมคะเสียงเสียงได้ยินหรือยังคะ
แอนปีที่สามปีที่สี่แล้วเนี่ย
เออโอเคโอเคกำเนิดกำเนิด
นี่ครั้งที่สี่ไหม
เขียนตัวใหญ่ๆด้วย
ดูแอนไลฟ์สดอยู่ขอบคุณค่ะเขียนให้แล้วค่ะ
มาเลยพิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามาจ้า
เขียนแล้วนะคะจ้า
เอา
ครั้งที่สามที่สองใส่ที่เราทำ
เอาทำไมของค่อยไม่
ว้า
แต่ว่า
ขึ้น
นายบุญรอด
ไม่แน่ใจว่าพ่อเจบอกว่าปีที่สามสองเลย
นายบุญรอดมานายบุญรอด
ได้ที
โอ้มาแล้วมา
สาม
ปีแรกไปตอนไหน
แล้ว สวัสดีค่ะคุณโยธิดา
ไปกี่ปีแล้ว
นายบุญรอด
ที่สี่
ปีที่สี่
ปี
ปิ่นสนาม
แรก ปีแรกแสดงว่าปีแรกไม่ได้เดินปีที่สองเดิน
อ่าเป็น 400
ปีที่สามก็คือปีทัวร์
ป้าดา
น้องแอนเขียน
ก็
เขียนให้ด้วยได้เลยค่ะ
ด้วยเด้อสมฤดี ได้เลยค่ะคุณสมฤดี
ที่สองเดิน
เดี๋ยวถ่ายรูปได้เดี๋ยวถ่าย
จ้าปีแรก ตอนนั้นอยู่กกอกใช่ไหม
อืมใช่
โอเค
เขียนตัวใหญ่ๆเลย
ไม่ได้ไป
คุณ
นะคะ
แอนไม่มา
มาไม่ทัน
ปกา
เอ้ยนอร้อนเงินเลยจะเราเอฟแบบโอเค
คุณปากาพัน
คุณยุพินทัพพดุง
ครั้งที่สี่นะแอน
เขียนตัวโหลงๆเลยนะคะ
เขียนให้คุณยุพินทัพพดุ
ถ้าปี
คุณ
งด้วย
ที่สี่นะแอน
ขา เนาะจะได้เห็นชัดมาก
ยุพินทัพพดุงมา
ซื้อมาเลยเลขสี่วันนี้น่ะ
มองเห็นแต่ไกลเลยนะเขียนตัวโหลงๆเลยนะ
มาไม่ทันปีแรก
มา นาทีทองนะ
ไหน ไม่จะซื้อไม่ใช่หรอ
ขอบคุณแอนด้วยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าโอเคโอเคจ้ะขอบคุณมากขอบคุณมากสาธุบุญนะจ๊ะ
แอดมินแอนนะคะ
ไม่
โอ๊ย
สี่ต้องมารอบนี้จะเก็บเลย
อ่ะมาเด้อมาเด้อจ้ะมาเด้อเจอเสร็จแล้ว
จันทร์นะคะทุกคนปลาร้ามาวันจันทร์
เขียนให้หน่อยนะ
ปลาร้า ลุงป้าปลาร้าโอเค
จ้าโอเคจ้า
ติดแล้วจ้ะติดแล้วจ้ะ ติดแล้วค่ะติดแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณมา
ราคาโลนะคะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
คุณสมปอง
นะคะ
คุณบอล
สมปอง
แล้วพี่ คัดแขนคัดเท้า
คุณไพโรจน์วงศ์สวรรค์
คุณอะไรเขียนแขนเขียนแล้วนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าค่อยจะเคลียร์ในไลน์หมดนะเนี่ย
อุ้ยฉันก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะเขียนหมดเนาะ โอ้ โหแต่น่าดู
800
3 วันนะไม่หมดเลยมันลงไป3 วัน
800ข้อความที่เข้ามาพี่เคยเคลียร์หมดแล้วนั่นในไลน์ตอนนี้เราจะไลฟ์สด
เสือมันไม่ใช่แค่ในไลน์นะ มันในคอมเมนต์ ใน essence เฟซบุ๊กในคลิปอีก
ในคลิปในไลฟ์สดย้อนหลังมีทุกช่องทางเนาะ
คุณเจริญทรัพย์
แล้วจากชาวบ้านที่ส่งมาด้วยนะเมื่อกี้น่ะ
เนี่ย
ชาวบ้านเออ
คุณเจริญทรัพย์เนี่ยอ่านเขียนให้แล้วนะคะ
คุณชนีป้าขอบัญชีช่องป้าไม่รับ
หาไลน์ไม่เจอ
ก็ไม่มีสองอันนะ
หอมา
คุณชนีมี อะไรเรียกว่าอะไรอ่ะมีพูดได้ไหมอ่ะ
คุณหอมมาสุ
ลายสวที่นาไหมคะยอทบที่นาไหม เราพูดย่ออย่างนี้ไหมอ่ะมันไม่รู้กฎระเบียบของเขา
ประมาณนั้นแหละ
ถ้ามีก็เอางี้ติดต่อแอดมินก็ได้ติดต่อแอดมินก็ได้นะ ที่พี่สกินนะ
ยายกินข้าวแล้วเหรอ
บอกโทษแม่ก็ได้
เทวีเจ้าจันทราแสงจันทร์ตกกระทบพื้นธาราแสงผาบุญญานาคินีเมืองสวงฤทธิ์แรงกล้ามหาสมุทรทั้งปวง สุดที่ดวงองค์แก้วจันทรา เป็นพระบุญญาให้ถือปันมาตกแต้มแสงองค์เจ้าจำแรงแปลงนาคเทวีพระแสงจันทร์เจ้าส่องมหานาทีเกิดเป็นนา